สวัสดี FC แฟนคลับทุกๆท่านนะครับผมกลับมาพบกับน้าตินนะครับ ในรายการน้าตินไปนาเนาะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำ เกี่ยวกับรถสักเท่าไหร่นะครับผมประสบปัญหาทางด้านโรคภัยต่างๆ ทุกๆอย่างนะครับ ก็ กราบขออภัยแฟนคลับ FC ด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> วันนี้นะครับผมน้าตินก็จะมาปลูกต้นทุเรียนนะครับ ผมมีการบุกเบิกนาใหม่ มีการขุดสระด้านหลังไว้นะครับ ผม กั้นพะแยงนะครับ ผมเอาไว้กันปลาออกปลาเข้าตอนนี้ก็ได้ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ <laughs> ติดแล้วนะครับ ผม วันนี้จะมาปลูกทุเรียนนะครับ ในคันคูสระนะครับ ผมได้กล้าทุเรียนมาจากอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ ผมสมบูรณ์แข็งแรงกันเลยทีเดียวนะครับ ผม เป็นไซส์ที่กำลังปลูกนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการปลูกกันเลยนะครับ ผม ตามมาในช่วงถัดไปนะครับ สำหรับการปลูกของน้าตินนะครับ ผมจะตั้งกับพื้นเลยนะครับ แล้วก็มีการโศกดินใส่ให้เป็นเนินภูเขานะครับ น้าตินจะตั้งไว้กับพื้นเป็นแนวก่อนเลยนะครับ อันนี้คือนานะครับที่น้าติน ขุดสระยกร่องนะครับ กะว่าจะปลูกสักประมาณ 20 ถึง 25 ต้นน่าจะได้นะครับ ผมปลูกในขนาด แถวเดียวครับ แถวตอนเดียว นะฮะใน ความยาวสัก 6 ถึง 7 เมตรนะครับกำลังดีนะครับ ผม ตอนนี้สระของน้าตินนะครับ ก็เริ่ม มีการปล่อยปลาแล้วนะครับ ได้ประมาณ 1 เดือน ฝนตกใส่อย่างหนักเลยนะครับ ผม ก็ค่อยๆขยับขยายไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง FC นะครับ ในสไตล์เกษตรกรพอเพียงนะครับ แล้วก็เกษตรผสมผสาน แต่ที่อยากทำนะครับ ผมและอยากลองดูมากก็คือเจ้านี่เลยครับ เจ้าทุเรียนนะครับ ผมว่าจะเป็นไหมในอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ข่าวดีก็คือ มีพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ ผมสามารถปลูกทุเรียนและได้ผลผลิตแล้วจริง ๆ นะครับ ในอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผม จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาตามดูขั้นตอนการปลูกของน้าตินเลยแล้วกันนะครับ ขั้นตอนการปลูกของน้าตินนะครับ จะวางไว้กับพื้นแล้วก็มีการ ทำดินเป็นภูเขานะครับ ผม เดี๋ยวลองดูขั้นตอนในการปลูกเลยแล้วกันนะครับ เมื่อเตรียมดินได้แล้วนะครับ ผม เราก็จะทำเป็นกองไว้ ให้นานาสังเกตนะครับ ยอดและปลายใบหันไปทางไหน ให้หันหลังให้แดดนะครับ ผม ยอด หันไปทางไหน ให้เอายอดชี้ไปทางทิศตะวันตกนะครับ แล้วหลังจากนั้นลำต้นเขาจะดัดตัวเองขึ้นมานะครับ เพื่อสังเคราะห์แสง อันนี้จะเป็น วิธีการที่น้าตินใช้มาตลอดนะครับ ไปดูกันครับ หลังจากนั้นก็มีการกรีดถุงนะครับ กรีดง่าย ๆเลยครับ กรีดน้าตินกรีดด้านเดียวพอนะครับผม แล้วก็ฉีกแกะ แนะนำว่าไม่ควรรดน้ำนะครับ ก่อน ปลูกสักประมาณ 1-2 วัน เพื่อเป็นการรักษาเบ้านะครับ ให้มันเป็นถ้วยไอติมลักษณะนี้นะครับ เบ้าจะไม่แตก เมื่อเบ้าไม่แตกลักษณะการรอดเนี่ยครับจะมีเปอร์เซ็นต์การรอดสูงมากนะครับ อาจจะมีเปอร์เซ็นต์การรอดประมาณ 70% ขึ้นไปแน่นอนครับ ที่สำคัญการเลี้ยงดูหลังปลูกนี่ครับก็สำคัญนะครับผม วิธีการนี้ ต้องถนอมนิดนึงนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ไปกันเลยครับ การจัดทรงลำต้นนะครับ ก็จะตั้งไว้ในลักษณะนี้ก่อนนะครับ ที่สำคัญครับ ยอดปลาย ต้องชี้ไปทางทิศตะวันตกนะครับ เรียกง่ายๆว่าหันหลังให้กับแดดนะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้เลยครับ หลังจากนั้นก็ทำการโศกดินกลบ ให้เป็นภูเขา ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็จะได้ต้นตามที่น้าตินบอกนะครับ ต้นโค้งไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะดัดตัว หาแสงเลยนะครับ นี่ครับ ของน้าตินก็จะเป็นลักษณะพูนๆอย่างนี้นะครับ จากพื้นดินขึ้นมา ไม่ต้องถมครับเพราะน้าตินยกร่องมาแล้วเรียบร้อยนะครับ น้ำไม่ท่วมแน่นอนครับ ลักษณะนี้เลย หลังจากที่ปลูกเสร็จแล้วนะครับ ให้เปิดปากหลุมสักนิดนึงนะครับผมให้รากเก่าได้สัมผัสอากาศหายใจนะครับ นี่ ในลักษณะนี้นะครับ และให้นำไม้นะครับ มาผูก เชือกไว้นะครับผมกันลมนะครับ ป้องกันการโยกคลองของต้นนะครับทำอย่างนี้ทุกๆต้นเลยนะครับ FC ครับสวัสดีครับ
พี่น้องท่านใดนะครับ ที่สนใจจะปลูกทุเรียนลองทำนะครับผมลองศึกษากันนะครับน้าติน สนับสนุนและเห็นด้วยครับกับการปลูก ในการเป็นเกษตรกรในตัวและทำประกอบสัมมาอาชีพอย่างอื่นนะครับสำหรับวันนี้ชื่นชอบยังไงอยากให้น้าตินทำอะไรลองแนะนำกันมานะครับกับยูทูบเบอร์มือใหม่หัดทำใหม่นะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนโชคดีมีแต่ความสุขความเจริญนะครับและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ